สบายดี LT Vision จีนสำคัญต่อการสร้างเสถียรภาพเศรษฐกิจโลก ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจโลกจากมหาวิทยาลัยเซนต์ปีเตอร์เบิร์กของรัสเซียได้กล่าวครับว่า ประเทศจีนมีความสำคัญในการทำให้เศรษฐกิจโลกมีเสถียรภาพ โดยจีนยังคงรักษาการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจไว้ได้อย่างมั่นคง แม้ว่าจะต้องเผชิญกับปัจจัยลบหลายอย่างจากการได้รับผลกระทบในเรื่องของโรคระบาดและเศรษฐกิจโลกตกต่ำเมื่อปีที่แล้ว นอกจากนี้ครับยังมีเหตุผลอีกหลายอย่างครับที่เศรษฐกิจของจีนเติบโตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อแรกครับก็คือการนำปัจจัยเสี่ยงทั้งหมดมาพิจารณาอย่างทันท่วงทีและปรับเปลี่ยนได้อย่างเหมาะสม ข้อสองครับก็คือการประสานการควบคุมเศรษฐกิจมหภาคกับกฎเกณฑ์ตลาดเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและข้อสุดท้ายครับก็คือการพึ่งพาทรัพยากรของตัวเองและปลดปล่อยศักยภาพทางเศรษฐกิจ ขณะที่จีนยังคงเพิ่มศักยภาพการลงทุนในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและส่งเสริมโครงการสำคัญต่างๆในภาคอุตสาหกรรมดังกล่าวแล้ว โดยค่าใช้จ่ายที่จีนใช้ในการดำเนินงานวิจัยและพัฒนาเพิ่มขึ้นราว สิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อเทียบจากปีก่อน นับเป็นการเติบโตตัวเลข สอง ดิจิตเป็นเวลา เจ็ด ปีติดต่อกันทั้งนี้ครับจีนได้ให้ความสำคัญกับด้านเทคโนโลยีชีวภาพ การสำรวจอวกาศ และการพัฒนาด้านเศรษฐกิจสีเขียวมาเป็นเวลานานหลายปีแล้ว และได้ให้คำมั่นที่จะเพิ่มการลงทุนเหล่านี้ เพื่อให้เกิดการพัฒนาในทั้งสามด้านดังกล่าว โดยการเป็นพันธมิตรที่มั่นคงและเชื่อถือได้ ทำให้จีนมีบทบาทที่สำคัญในการสร้างเสถียรภาพของเศรษฐกิจโลก และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย ขอบคุณข้อมูลจาก เอ อี ซี Connect แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี